คนที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิกทั่วโลกเนี่ยผมเชื่อว่ามีส่วนน้อยมากนะครับที่จะไม่รู้จักกับ Ring Jacket และคนที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิกในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับ The Decorum เมื่อทั้งสองมาร่วมงานกันรังสรรค์ผลงานขึ้นมา ผมก็ไม่พลาดแน่นอนครับที่จะมารีวิว Sport Jacket ของ The Decorum ที่ผลิตโดย Ring Jacket ตัวนี้ครับ แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมนิยามเขาเป็นคำคำเดียวนะครับ ผมจะต้องขอนิยามเขาว่าเป็นขบถซ่อนรูป เช่นเคยนะครับ ผมจะต้องขอเริ่มด้วยสิ่งที่ใหญ่ที่สุดของแจ็คเก็ตหนึ่งตัว นั่นก็คือผ้าที่เขาใช้ทำแจ็คเก็ต ผ้าตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าบอลลูนนะครับ สี dark navy แบบเข้มมากๆ ผมคิดว่าในเฉดต่างๆของ Navy Blue เนี่ยน่าจะไม่สามารถเข้มไปมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะก็เกือบจะดำอยู่แล้ว เอาแจ็คเก็ตสีดำมาเทียบให้ดูว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้แจ็คเก็ตสีดำ ส่วนอันนี้เป็น Dark Navy นะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน ผ้าบอลลูนทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่ทอในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นผ้าที่ถูกกำหนดสเปคโดยทาง Ring Jacket การทอเนี่ยผมสังเกตว่าจริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบพอสมควรนะ แล้วก็ตัวเนี้ยถือว่าเป็นบอลลูนที่ค่อนข้างแปลก เพราะว่าส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าบอลลูนที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็จะเป็นพวก hopsack basket weave อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าโอเค ความเป็นบอลลูนเนี่ยก็คือเขายังคงคอนเซปต์นะครับว่าจะต้องมีความเบาโปร่งสบาย ขยับเขยื้อนได้คล่องแคล่ว คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของผ้าบอลลูนเนี่ยก็คือเขาจะเป็นผ้าที่ยับยากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นผ้าที่เหมาะกับการสวมใส่ในการเดินทาง แล้วก็เป็นผ้าที่ไม่ได้ต้องการการดูแลอะไรเป็นพิเศษมากนักนะครับ แล้วก็ทาง Ring Jacket เนี่ยมีความตั้งใจเลยว่ามันจะต้องเป็นผ้าที่มีความโปร่งแต่ต้องแข็งแรง ไม่ขึ้นถุงเวลาโดนข้อศอกเยอะๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ผมขอเอาไฟมาส่อง ให้เห็นแผ่นหลังของแจ็คเก็ตนิดนึงครับ ก็จะเห็นว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะยังมีความโปร่งพอสมควรนะ คือไฟเนี่ยสามารถที่จะส่องผ่านได้ง่ายๆนะฮะ ไฟอยู่ไกลอยู่นะ ไม่ได้อยู่ติดกับตัวเสื้อ แต่ก็จะเห็นว่ามันโปร่ง มันสามารถที่จะทะลุได้ง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวแจ็คเก็ตวางบนมือแล้วพ่นลมใส่ เราก็จะสามารถสัมผัสได้เลยว่าลมเนี่ยมันทะลุผ้าออกไปโดนมือของเราทำให้รู้สึกเย็น แต่ความน่าสนใจของความเป็นบอลลูนตัวนี้เนี่ยมันมีมากกว่าคุณสมบัติของความเป็นบอลลูนเฉยๆครับ เพราะว่า pattern ในการทอของเขาผม อยากจะบอกว่ามันแทบจะคาดเดา pattern ของเขาไม่ได้เลย อย่างพวกเป็น plate อะไรต่างๆเนี่ยการทอก็ยุ่งยากเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะมองไปมองมาแล้วเห็น concept เห็น pattern ของมันได้ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดู random มากจริงๆนะแต่ผมเชื่อว่าจริงๆมันมี pattern อยู่นะ ผมแค่ยังมองไม่ออก แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมองออกด้วยหรือเปล่านะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราดูใกล้ๆตัวผ้าเนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่าผ้าของเขาเนี่ยเส้นด้ายที่ใช้ในการทอขนาดแต่ละเส้นน่ะมันไม่เท่ากัน และสีก็ไม่เหมือนกันนะครับ สีในภาพรวมเนี่ยเรามอง จากไกลๆเราเห็นว่าโอเคมันเป็น Dark Navy ที่เข้มมากๆ แต่ว่าตัวด้ายที่ใช้ทอของเขาเนี่ยครับมันมีทั้งประกอบไปด้วยสี Navy และสีที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นสีดำนะฮะพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยภาพรวมพอมันออกมาด้ายที่มันทอกันไปทอกันมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นสีที่ก้ำกึ่งระหว่างสี navy แล้วก็สีดำซึ่งก็คือเป็น dark navy ตัวนี้นะครับแล้วตัวด้ายที่เขาใช้ในการทอเนี่ยฮะมันก็จะเป็นด้ายที่ไม่ได้เกลียวมาเรียบเนียนเงางามอะไรมาก จะเห็นว่าผ้าเนี่ยมันมีความ dry มากๆ มีความหยาบแบบสังเกตเห็นได้ครับแล้วก็ความไม่เป็นระเบียบในการทออะไรของเขาอีก เรียกว่าโอเคคุณเป็น Dark Navy Jacket คือสีเข้มดูสุภาพ แต่จริงๆคุณไม่สุภาพอะแต่ผมว่าสิ่งนี้แหละฮะมันคือสิ่งที่ทำให้แจ็คเก็ต navy ที่สีเข้มจนเกือบจะดำอยู่แล้วเนี่ยมันมีความเปล่งประกายออกมา ความไร้กฎเกณฑ์ของผ้าที่ถูกทอขึ้นมานะฮะความ dry ความแห้ง ความไม่เงาของเขาเนี่ย มันถูกฉาบเอาไว้ด้วยสี navy เข้มมากๆจนเกือบจะเป็นสีดำแล้วมันทำให้ผ้าตัวนี้แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยมันมีมิติมากๆ ส่วนลักษณะของแจ็คเก็ตที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสเปคที่ทาง The Decorum เป็นคนกำหนดมาไปนะฮะแล้วก็ทาง Ring Jacket ผลิตออกมาให้ทาง Ring Jacket เขาก็จะมีความถนัดกับ soft tailoring มากเป็นพิเศษ เขาเอาความเป็น Neapolitan กับ Florentine เนี่ยมาผสมกันเกิดขึ้นเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ อย่างช่วงบ่าแล้วก็ไหล่ของแจ็คเก็ตเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีความกลมสวย มีความอ่อนช้อย หัวแขนเนี่ยก็จะดูมีความกลมมนอยู่นะครับ แต่ไหล่ของแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยที่จริงเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้มันมีความ extend คือยื่นออกมาจากไหล่ของผู้สวมใส่จริงๆเนี่ยเล็กน้อยนะครับ โดยที่ยังรักษาความอ่อนช้อยของเส้นบ่าเนี่ยเอาไว้ได้อยู่นะฮะ ผมควรจะใส่ให้ดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่า เส้นบ่าที่ผมบอกว่ามีความอ่อนช้อยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่มีกระดูกตรงบ่าที่ค่อนข้างที่จะแหลม เวลาที่ผมใส่แจ็คเก็ตที่ไม่ได้มีการเสริมบ่าเลยแบบแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเส้นบ่าเนี่ยมันจะไม่แข็งเป็นเส้นตรง มันจะมีความโค้งอยู่นิดนึงนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเป็น Florentine จ๋าๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะมีการเสริม padding ตรงนี้นิดนึงนะฮะทำให้เส้นไหล่เนี่ยมันดูเป็นเส้นตรงมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีความนุ่มนิ่มในสไตล์แบบ Neapolitan แต่ว่า extended shoulder ก็คือตัว canvas ของแจ็คเก็ตเนี่ยมันจะยื่นออกไปบนหัวแขนแล้วหัวแขนเนี่ยเกาะขึ้นมาบน canvas นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดผมดันตรงนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นว่า canvas เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการเสริมตรงหัวแขนบางๆนะครับเพื่อให้หัวแขนเนี่ยมันกลม ซึ่งทำออกมาได้สวย เพราะว่าเวลาทำ extended shoulder กันเนี่ย เวลาที่เรายืนข้างๆปล่อยแขนลงอย่างเงี้ยครับ วงแขนด้านบนเนี่ยฮะมันจะขึ้นเป็นเส้น ที่เห็นค่อนข้างชัด แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าหัวแขนที่มันเกาะกับวงแขนของตัวแจ็คเก็ตเนี่ยมันจะยังดูมีความกลมอยู่เห็นไหมมองด้านหน้าตรงเนี้ย ตรงหัวแขนมันก็จะยังทิ้งลงไป ได้ค่อนข้าง กลมสวย ประโยชน์อย่างหนึ่งมากๆเลยของ extended shoulder เนี่ยก็คือมันช่วยปรับให้ช่วงไหล่กับหน้าของเราโดยเฉพาะถ้าใครเป็นคนหัวโตนะครับเป็นคนหน้ากว้างอย่างเงี้ยการใส่ extended shoulder เนี่ยมันจะช่วยทำให้ช่วงไหล่กับหน้ามันดูมีความรับกันสวยมากขึ้นในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นคนที่หัวโตหน้ากว้างนะครับการใส่ extended shoulder เนี่ยก็จะยังช่วยทำให้ไหล่ของเรามันดูมีความกว้างขึ้น แต่ถ้าใครเป็นคนหน้าแคบหัวยาวเลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังกับ extended shoulder นิดนึงนะฮะต้องลองดูก่อน อีกหนึ่งคุณสมบัติของเขาที่ทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือช่วงเอวของเขาที่เข้ามาค่อนข้างที่จะคอดเหมือนกันนะครับสำหรับ ready to wear canvas ที่เขาใช้ในการประกอบตัวแจ็คเก็ตเนี่ยก็เป็น canvas ที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ canvas ที่นิ่มมากนัก คือให้ทรงที่ค่อนข้างดี เป็น canvas ที่ไม่ได้นิ่มแต่ว่าการประกอบโครงสร้างกับชิ้นอื่นๆของเขาอะรวมๆแล้วมันไม่ได้หนานะครับ แค่ตัว canvas มันจะมีความเป็นทรงหน่อย ไม่ใช่ canvas ที่นิ่มจัดๆ คือความ extended ของไหล่คุณสมบัติของ canvas แล้วก็การเข้าเอวของเขาเนี่ยมันทำให้แจ็คเก็ตตัวเนี้ยเป็นแจ็คเก็ตที่ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ masculine ดูพองดูฟู แม้ว่ามันจะยังมีความอ่อนช้อยอะไรก็ตามอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ อีกอย่างคือไอ้ความช่วงเอวที่คอดของเขาเนี่ยมันไปประกอบกับช่วงการกัดกระดุมที่มันจะมีความแตกต่างจากสไตล์ที่เราเห็นกันเป็นประจำนิดนึงนะครับ คือมันเป็น three row two เหมือนกันแหละ ขอให้ดูใกล้ๆ มันเป็น three row two เหมือนกัน แต่ว่าสไตล์การ roll three row two แบบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆสไตล์ Florentine นะครับ คือเดิมเนี่ยการ roll ของ lapel เนี่ยมันจะเริ่มที่เหนือกระดุมเม็ดกลางนะครับ ก็คือเม็ดนี้นะอย่างนี้ปิดบางส่วนของกระดุมเม็ดกลางในลักษณะแบบนี้ แต่สำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยครับ การ roll ของเขาจะเริ่มอยู่ใต้ กระดุมเม็ดที่สามเลื่อนตำแหน่งจากตรงนี้ มาเริ่ม roll ตรงนี้แทนนะครับ การ roll ของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้ roll แบบเสร็จสรรพมาก เส้น gauche line ของเขาเนี่ยมันลงมาจากไหล่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาโค้งทิ้งดิ่งลงมานะครับก็ทำให้ตัวปีกของ collar เนี่ยมันยาวโอบคอ มากขึ้นนะมารับกับเส้นโค้งของ lapel roll ที่ roll ค่อนข้างสูงหน่อย ช่วงระยะตรงเนี้ยจะไม่ได้ยาวมากนะคือโดยปกติเวลาเราใส่แจ็คเก็ตเนี่ยตัวท่อนบนของเรามันจะถูกแบ่งออกเป็น ส่วนที่ อยู่ด้านบนกับส่วนที่อยู่ด้านล่างนึกออกไหมฮะส่วนที่อยู่ด้านบนก็จะเริ่มขึ้นจากจุดที่คุณเห็นเนคไทหรือเห็นเสื้อเชิ้ตนั่นแหละพอเห็นแบบเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเออช่วงเนี้ยมันยาว แต่ พอการ roll มันขึ้นมาปิดสูงขึ้นช่วงการเห็นท่อนบนตรงเนี้ยมันก็จะสั้นลงและเลี่ยงไม่ได้คือมันทำให้ตัวตรงเนี้ยดูยาวมากขึ้นนะครับประกอบกับความพองของอกความ extend ของไหล่เนี่ยรวมๆแล้วตัวเราเนี่ยจะเป็นตัว Y ค่อนข้างมาก Florentine เนี่ยจะไม่ได้ตัดชิดตัวมากเท่านี้นะครับอย่างเส้นเกล็ดเนี่ย dart อันเนี้ยนะครับของ Florentine เนี่ยเขาจะไม่มีเกล็ดเส้นนี้ อืมแต่ว่าตัวนี้มันยังมีแถมตัดอะไรมาสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะชิดตัวมากด้วยอันนี้มันก็เลยกลายเป็นสไตล์แจ็คเก็ตของเขาเองนะฮะที่เกิดขึ้นจากการผสมกันไปผสมกันมาระหว่างเนียโปลิตันกับฟลอเรนทีนข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคือแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะถูกเอาไปใส่กับกางเกงที่เอวต่ำสักเท่าไหร่นะครับโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยแจ็คเก็ตตัวนี้มันจะทำให้เราดูตัวยาวมากขึ้นนะครับเมื่อไหร่ที่เราไปใส่กางเกงที่มันทำให้เราดูขาสั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ตัวยาวขาสั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายในเรื่องของสัดส่วนร่างกายในทางการแต่งกายนะครับก็จะแนะนำว่าใส่กางเกงเอวสูงดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าคนที่จะเลือก Navy Jacket ตัวนี้นะครับผ้าแบบนี้อะไรแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่คนที่มีกางเกงเอวสูงน้อยอยู่แล้วแหละน่าจะผ่านอะไรมาพอสมควรแหละแต่ก็ยกเว้นคนที่เป็นคนตัวสูงนะครับซึ่งรูปร่างของคนตัวสูงเนี่ยจะเหมาะกับการใส่แจ็คเก็ตตัวนี้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะไปช่วย balance ร่างกายท่อนบนกับขายาวๆของคุณเนี่ยให้มันดูมีความเป็นสัดส่วนที่ดีอะคือคุณเป็นคนที่รูปร่างเหมาะกับแจ็คเก็ตอยู่แล้วดีกว่าก็คิดว่าน่าจะใส่ยังไงก็ได้นะครับอาจจะเป็นแจ็คเก็ตที่จะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับเขานิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นแจ็คเก็ตที่ทรวดทรงอาจจะแตกต่างกับที่เราคุ้นเคยเป็นแนวทางใหม่ๆมันมี way ของมันแหละแล้วมันก็ไปค่อนข้างที่จะสุดจริงๆนะฮะแบบ character แจ็คเก็ตเนี่ยค่อนข้างชัดมากเราก็แค่อาจจะต้องไล่มันให้ทันเท่านั้นเองฮะ คำว่าขบถซ่อนรูปที่ผมพูดถึงไปเนี่ยก็คือตัวนี้ฮะมันเป็น Navy Jacket เรียกว่า เหมือนไอเทมพื้นฐานของคนที่แต่งตัวในสไตล์ sartorial นะครับ ถามใครก็จะบอกว่าเออ Navy Jacket แต่ว่า ไอตัวเนี้ย มันมีความยากมีความซับซ้อน มีความมีมิติอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเหนือไปกว่าแจ็คเก็ตสีกรมท่าตัวแรกที่เราพูดถึงกันเออผมเลยคิดว่าโอเคมันมีความเป็นแจ็คเก็ตที่ใครๆก็นึกถึงอะแต่ถ้าเข้ามามองลึกๆจริงๆเนี่ยมันเหนือความนึกถึงเหนือความคาดหมายของหลายๆคนไปอีกเยอะเลยผมคิดว่าความแตกต่างของแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความชัดระดับหนึ่งนะโอเคมันเป็นแจ็คเก็ตที่ยังดูเป็นแจ็คเก็ตปกติไม่ได้มีปกแปดอันไม่ได้มีหางไม่ได้มีปีกแบบที่พวกแฟชั่นเขาชอบใส่เข้ามาในเสื้อผ้าเพื่อให้มันมีความแปลกแล้วเอาความแปลกนั้นน่ะมาสร้างความแตกต่างอันเนี้ยมันคือทุกอย่างมันยัง เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันนะแค่มันถูกเอามาสร้างเป็น combination ที่เราไม่คุ้นเคยแล้วสร้างความแตกต่างออกมาจากคนอื่นเฉยๆเป็นความแตกต่างที่แยบยลเป็นความแตกต่างที่มีความต้องทำความเข้าใจมากระดับหนึ่งเออคือผมรู้สึกว่ามันเป็น Navy Jacket ตัวที่ไม่ใช่ไอ้ essential item ที่ทุกคนแนะนำกันนะครับคือเป็นเวอร์ชันที่มากกว่าไปไกลกว่าสำหรับคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆแต่อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เราก็คุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับทั้งผู้สวมใส่แล้วก็คนรอบข้างอะไรแบบนี้ เดี๋ยว ผมให้ดูภายในแจ็คเก็ตนิดนึงนะครับ lining ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี กรมท่านะครับแล้วก็มีความเงาเงาเหลือบๆเป็นสีเรียบๆแต่ว่ามีการเล่นแสงที่สวยแล้วก็ lining แขนก็จะเป็น lining เดียวกับที่ใช้ทำ body นะครับกระเป๋าข้างในนะฮะก็จะมีอยู่ฝั่งละหนึ่งใบระดับอกโดยที่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะไม่มีกระดุมนะครับฝั่งขวามีกระดุมทีนี้เดี๋ยวผม test การสวมใส่ให้ดู เห็นไหมครับ drape ตรงช่วงอกค่อนข้างชัดค่อนข้างเปล่งเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างจากหน้าอกผมเยอะ อืมแต่ในขณะเดียวกัน break line ของ lapel เนี่ยก็ไม่มีอาการหัก ช่วงเอว ช่วงหลัง หลังก็ทำมาสวยคือมาตรฐาน ring jacket นะครับ เรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เลยเวลาพูดถึงว่าเออเป็น ring jacket ด้านหลังของหัวไหล่เนี่ยอันนี้ก็มี fullness อยู่นิดนึงนะครับ การขยับตัวอะไรเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าผ้าบอลลูนเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่เป็นวูลร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ทอเป็นผ้าทอผ้าที่ปกติมันยืดอยู่แล้วเนี่ยคือพวกผ้าถักนะครับแต่เนี้ยเป็นผ้าทอแต่ว่าเขาจะออกแบบผ้ามาเพื่อให้ผ้าเนี่ยมันสามารถที่จะยืดตัวได้นิดนึงถามว่ามันเยอะขนาดพวก ที่ผสมเป็นอิลาสเตนอะไรอย่างงี้ไหมมันก็ไม่ได้ยืดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีความยืดอยู่อะไม่ได้จำกัดการขยับตัวของเราเท่าที่ผ้ามันมีซึ่งมันก็มากเพียงพอแล้วสำหรับการขยับร่างกายของเรานะครับ อย่างเช่นยกมือ ยกมือยกได้เลยนะครับ ใส่สบายมากครับ เป็นแจ็คเก็ตตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะติดกระดุมอ่ะ เพราะว่ามันคือการ maximize ทรวดทรงของเขาที่มีความเฉพาะตัวด้วย พอใส่แล้วแบบอยากติดกระดุม แล้วพอติดกระดุมเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ารู้สึกไม่สบาย detail แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มมากๆ อย่างเช่นการดำน้ำนะครับ การดำน้ำมาตรฐานที่เราเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็คือขอบแจ็คเก็ต ขอบกระเป๋าอก แล้วก็ขอบกระเป๋าปะใช่ไหมครับ อันเนี้ยเขาจะดำน้ำแบบเส้นคู่มาทั้งหมดยาวขึ้นมาทั้งหมดนี้นะครับ ไหล่ของเขาเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นสปาร่าอยู่ มีการดำน้ำครึ่งวงแขนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้จุดที่พิเศษของเขาตัวแขนนะครับ หลังแขน เส้นหลังแขนตรงนี้ทั้งหมดดำน้ำ เส้นบ่าตรงนี้ดำน้ำ กลางหลังของแจ็คเก็ตนะครับ เส้นกลางหลังของเขาเนี่ยดำน้ำทั้งหมด อ่า ตรงขอบเว้นด้านหลังก็มีดำน้ำ อืม เรียกได้ว่าดำน้ำยับเลยนะครับ การเข้าคอ เข้ามือนะครับ การประกอบ top collar กับ under collar ก็มือทั้งหมดนะครับ รังดุมของ lapel ของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นการถักมือนะครับ รวมไปถึงรังดุมของตัวแจ็คเก็ตนะครับ รวมถึงรังดุมตกแต่งด้านบนเป็นถักมือทั้งหมดนะครับ องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮะเป็นสัญญาณว่าแจ็คเก็ตตัวนี้ทำขึ้น เออคือ ring jacket เนี่ยเขาจะมีลายธรรมดากับลายที่เป็นพรีเมียมนะครับที่เขาเรียกว่า Meister นะฮะผมคิดว่าแจ็คเก็ตตัวนี้น่าจะทำแบบ Meister แล้วก็การใช้วัสดุอะไรต่างๆที่ทำเป็น full canvas ภายในของเขาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำในเกรดพรีเมียมของ Ring Jacket ทั้งหมดเลยนะครับ Sport Jacket จาก The Decorum ที่ทำโดย Ring Jacket นะฮะ แจ็คเก็ตรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ผ้านี้ตัวนี้นะครับ ยังมีผ้าอื่นๆอีก มี hopsack มีผ้าที่มีลวดลายอะไรด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เป็นสูทเลยเนี่ยเขาก็มีเช่นกัน แต่ว่าคือยังไงผมก็แนะนำอยากให้ไปลองสัมผัสผ้าตัวนี้นะฮะ ต้องลองไปจับจริงๆ ต้องลองไปเอามาดูใกล้ๆสังเกตชัดๆจริงๆนะครับ แล้วจะรู้ว่าผ้าเนี่ยมันซับซ้อนมาก ซึ่งจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เพื่อนของผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ